นะครับตอนนี้จะพูดเรื่องการโก่งเดาะของเสา นะครับแล้วก็พูดเรื่องการวิบัติแถมตอนนิดหนึ่ง นะครับ การโก่งเดาะของเสาเนี่ยนะครับ เราจะเรียนโครงสร้างเสานะครับเป็นพื้นฐาน เราก็จะไปเรียนแบบลึกลับสลับซับซ้อนละเอียดในวิชาผู้ออกแบบ คอนกรีตเสริมเหล็กออกแบบไม้และเหล็ก อัดแรงออกแบบอาคารอะไรพวกนี้ครับอีกทีหนึ่งนะครับการโก่งเดาะเรียกว่า buckling นะ โครงสร้างเสาเนี่ยเป็นโครงสร้างที่มีความสูงนะครับมีความยาวชะลูดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมารับแรงอัดเนี่ย <coughs> หรือรับแรงกดเนี่ย มันจะเกิดการโก่งเดาะด้านข้างได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเส้นแสดงแนวการโก่งเดาะให้เป็นด้วย สมการที่ใช้นะครับ หลักๆในตัวอย่างนี้ครับผมเน้นว่าในตัวอย่างนี้ จะเป็นสมการนี้ กับสมการนี้นะครับ สมการตัวนี้คือน้ำหนักบรรทุกวิกฤต ตัวนี้คือหน่วยแรงวิกฤตหรือความเค้นวิกฤต คำว่าวิกฤตหมายความว่าถ้ามากกว่านี้ เกิดการพัง เกิดการโก่งเดาะเกิดการวิบัติแน่ในโครงสร้างเสา นะครับ ต้องไปอ่านทฤษฎีนะครับ จะมาฟังผมพูด นะครับ ไม่ได้ นะครับ เสาเหล็กรูปพรรณมีพื้นที่หน้าตัดกลมกลวง กลมกลวงจะหาพื้นที่ A เป็นไหมเนี่ย มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก100 มิล เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก100 มิล นะครับ ถ้า100 มิลแปลงเป็นหน่วยเมตร ก็ 0.10 เมตร นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางภายในผมให้เป็นตัวแปร d เล็กแล้วกัน ก็ 0.08 เมตร 0.08 เมตร นะ แล้วถ้าเราไปแปลงลงในรูปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างคือตรงนี้ผมเขียนไว้ข้างๆเนาะ อันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกนะครับคือ 0.10 เมตร อันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน นะครับ 0.08 เมตร 0.08 เมตร มีความสูง 1.80 เมตร ตัว L ครับ L ตัวนี้จะอยู่ในสมการด้วยนะครับสังเกตดู L คือความยาวครับตรงนี้คือ L 1.80 เมตรไม่ต้องแปลงครับเพราะว่าเราจะเป็นเมกะนะครับกับกิโลนิวตัน L เนี่ยความสูงเสาต้นเนี่ยหน้าตัดกลมกลมกลวง มีจุดรองรับแบบยึดแน่น เนี่ยข้างล่างยึดแน่นนะครับ อันนี้ fix นะครับ และปลายบนเป็นแบบยึดหมุน ยึดหมุนมี2แบบนะครับเป็น hinge กับ roller นะครับอันนี้ก็คือยึดหมุนแบบล้อเลื่อน roller นะครับ พฤติกรรมแบบนี้ เราต้องไปจำค่า K มาครับ ตอนทดสอบไม่มีการบอกค่า K ต้องไปจำมา ถ้าเกิดออกสไตล์นี้ แล้วรูปแบบการยึดเนี่ยมันไม่เป็นตามเนี้ย ค่า K มันจะคนละค่านะครับ ค่า K มันจะคนละค่า นะครับ อย่างถ้าข้างล่างยึดแน่นข้างบนยึดหมุน K สัมประสิทธิ์การยึดของเสาเนี่ยยึดปลายเสาเนี่ย จะเท่ากับ 0.7 ถ้ายึดแบบอื่นๆ K เท่าไหร่ไปจำเอาเองนะ ตอนสอบคงไม่ออก เหมือนนี้หรอก มอบหมายไปดูแลตนเองด้วย นะครับ ในที่นี้คือสัมประสิทธิ์การยึดปลายเสาค่า K เท่ากับ 0.7 เนี่ยต้องอ่านหนังสือ นะจะมาฟังวันนี้วันเดียวจะยึดครองโลกไม่ถูกอ่ะ เหล็กที่ใช้ทำเสาเนี่ย กลมกลวงเนี่ย มีค่าโมดูลัสยืดหยุ่น มีต้นเนี่ยก็ตัว E ก็ได้หรือจะ ES ก็เอา นะครับ205 จิกะปาสคาล เราจะเป็นกิโลนิวตันนะครับ คลายก่อน ก็เท่ากับ205คูณ10กำลัง6กิโลนิวตัน ต่อตารางเมตร และมีหน่วยแรงที่จุดคลากผมขอแก้เป็นเลข3นะครับ stress Y นะครับ3ตัวนี้แก้ตรงนี้จุดหนึ่งครับเป็นจิกะปาสคาล3จิกะปาสคาล อันนี้ผมไม่แปลงแล้วกันเดี๋ยวดูเหตุผลว่าเพราะอะไร ผมเอา3จิกะปาสคาลเพราะเอาแค่ไปใช้เปรียบเทียบถ้าอ่านโจทย์ต่อ จงพิจารณาหาน้ำหนักบรรทุกวิกฤต เนี่ยครับ PCR และความเค้นวิกฤต นี่ stress CR พอได้ความเค้นวิกฤตตัวนี้แล้ว เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ให้เอาไปเปรียบเทียบหรือตรวจสอบกับ stress Y ด้วย เนี่ยเปรียบเทียบกัน นะ ว่ามันน้อยกว่ามันมากกว่า เปรียบเทียบกัน นะครับ ถ้าหน่วยแรงวิกฤตหรือความเค้นวิกฤตมากกว่าหน่วยแรงคลากก็จะวิบัติจะพัง ถ้าที่เกิดขึ้นสูงสุดหรือวิกฤตสูงสุดเนี่ยน้อยกว่าหน่วยแรงที่จุดคลากจุดที่ยืดหยุ่นได้ นะครับก็จะไม่พังไม่วิบัติเสาตัวนี้รับน้ำหนักบรรทุกได้ นะครับไอเดียประมาณนี้ที่เกิดขึ้นต้องน้อยกว่าที่ยอมให้แต่ที่นี้คือหน่วยแรงคลากของวัสดุนะครับเหล็กรูปพรรณ และเขาให้เขียนเส้นแสดงแนวการโก่งเดาะด้วยเส้น elastic curve แสดงแนวการโก่งเดาะของเสาด้วย ดูที่รูป ตรงไหนที่ไม่โอเค ก็จัดการให้เรียบร้อยก็แล้วกัน เริ่มต้น K ตัวนี้อาจจะเขียนติดไว้ เท่ากับ 0.7 นะสัมประสิทธิ์การยึดของเสา นะครับ เสาถ้าเต็มความสูงนี่คือ 100% นะครับ 0.7 หมายความว่า 70% 70% ของความสูงทั้งหมด อันนั้นถ้าผมกะน่าอยู่สักราวๆนี้แล้วกัน ตรงนี้ เส้นแสดงแนวการโก่งตัวไปดูตัวอย่างในตำราเรียนผมจะสอนสเก็ตไว้ พฤติกรรมก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็จะยึดแน่น นี่คือเส้นแสดงแนวการโก่งตัวของเสา นะครับ ตรงนี้ ถึงตรงนี้ นี่แหละครับ คือความยาวประสิทธิผลของเสา effective length ชื่ออะไรแปลกๆเต็มหมดเลยเปล่าต้องไปดูทฤษฎี นะครับ ความยาวเสาประสิทธิผลเนี่ย LE effective length เนี่ย จะเท่ากับ 0.70 ของความยาวเดิมหรือความยาวทั้งหมด อันนี้มันจะเป็นเนี่ย มันจะโก่งเดาะโดยสมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดที่กึ่งกลางของช่วง 0.7 ตรงนี้นี่คือการโก่งเดาะของมัน นะ เพราะนั้นต้องไปดูเรื่องค่า K ให้ดีแล้วก็ไปซ้อมสเก็ต นะเส้นแสดงการโก่งเดาะให้ถูกกันแล้วกัน ประมาณนี้นะ ต่อมา ทำอะไรก่อนดีอ่ะ เนี่ยต้องมาแถวๆนี้แหละ ต้องทำฐานข้อมูลก่อน เพื่อไปใช้หาค่าน้ำหนักบรรทุกวิกฤตและหน่วยแรงวิกฤต รูปนี้เดี๋ยวมีการแต่งเติมเรื่องเซนทอยแกนตะเทิร์นอีกนะครับ หาพื้นที่หน้าตัดของเสาเหล็กกลมกวงกันก่อน นะครับ กลมกวงกันก่อน พายดีกำลังสี่ วงกลมด้านนอกลบกับกลวงด้านใน ลบเพราะมันกลวงเข้าใจไหม ลบด้วยพายดีเล็ก กำลังสี่ส่วนสี่ จะหาพื้นที่ตรงนี้พื้นที่มีแค่นี้ พื้นที่มีแค่นี้ นะ ลุย พาย เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก ดีใหญ่ ดีเล็กดีใหญ่0 จุดเท่าไหร่ 0.10 เมตร ยกกำลัง4ส่วน4ลบกลวง ดีเล็ก 0.08 กำลัง4ส่วน4แต่ผิดนี่อาจจะไม่มีใครเถียงกันเลยพื้นที่วงกลมต้องพายดีกำลังอะไร กำลังสองขอโทษเมื่อกี้ก็ตรงนี้ก็เผลอสองไปแล้ว ขอโทษนะ ยกกำลังสอง พื้นที่วงกลมนะครับไปตี inertia ของหนังสือนะ ต้องเป็นพายดียกกำลังสองส่วนสี่นะพื้นที่วงกลมดูนะ ยังมีการพลาดเลยแก่ป่านนี้แหละ พื้นที่วงกลมก็เอาวงกลมข้างนอก พายดีใหญ่กำลังสองส่วนสี่ เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกก็ 0.1 ลบมันกลวงก็เส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 0.08 เมตรหรือ8เซนนะยกกำลังสองส่วนสี่ คิดเลขมานะครับจะได้ 2.83 คูณ 10 ยกกำลังลบ3นะครับพื้นที่ก็ต้องเป็นเมตร ยกกำลังสอง โอเคนะครับ ต่อมา มาหาเรื่อง ศูนย์ถ่วง หรือ เซนทอย นะครับหรือเซนทอย นะครับ ถ้าเราดู ที่รูปนี้ รูปนี้ x bar กับ y bar มีค่าเป็นไงได้เป็นไง เท่ากัน เท่ากันนะ รูปนี้แกนสะเทินแกน x อยู่ตรงไหนตอบได้ไหมเอ่ย ก็อยู่ตรง กึ่งกลางใช่ป่ะ อันนี้คือ NA แกน x ถ้าเราวัดเป็นระยะขึ้นไป นี่คือระยะ y bar y bar เท่าไหร่ตอบจานได้ไหม 0.05 ใช่ป่ะ ได้ NA แกน x ข้างบนนี้ก็เท่าไหร่เหมือนกันครับ 0.05 แล้วถ้าเป็น x bar x bar ก็ต้องผ่ากลางรูปแบบนี้ นี่คือ NA แกน y นะครับ วัดไปทางนี้ กับตรงนี้ นะ วัดไป ตรงนี้คือ ระยะ x bar x bar ก็เท่าไหร่เหมือนกันครับ 0.05 ตรงนี้ก็ 0.05 นะครับ ตรงนี้คือจุดศูนย์ถ่วงหรือจุด CG CG เซนทรอยอยู่ตรงกลาง เพราะนั้นจะหาให้มันง่ายๆนะครับ ก็ทำไง x bar กับ y bar ต้องมีค่าเท่ากันเพราะรูปมันสมมาตรถูกต้องว่า วิธีการให้ง่ายก็เหมือนที่เราทำ x bar กับ y bar ได้ 0.0 เท่าไหร่ 05 ใช่ไหม รูปมันสมมาตรมันพับครึ่งครึ่งเกิดแกนสะเทินแกน y แกน x เพราะนั้นก็แค่เอา 0.1 มาทำไงหารอะไร หาร 2นะครับหาร 2นะครับ ก็ได้เท่ากับ 0.05 ตอนแรกจะเขียนให้มันละเอียดจัดว่ามองง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะ เพราะนั้นเราก็เอา x bar กับ y bar เนี่ยไปวาดลงในรูป นะครับ เอา x bar ไปวาด 0.05 จะได้แกนสะเทินแกน y เอา y bar ไปวาดจะได้แกนสะเทินแกน x นะเพราะว่า2แกนเศษจะเกิดเป็นจุดศูนย์ถ่วงหรือจุด CG นะซึ่งเราทำเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถ้าห่วงเราก็คือ ระวังหน้าตัดไม่สมมาตรนะครับ นะอย่างเงี้ยคำโบราณหน่อยนะ หน้าตัดใดๆเนี่ย ที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม กลวงกลมกลวงกลมตันสี่เหลี่ยมตันอย่างเงี้ย เพราะนั้น x bar y bar เท่ากันหมดเลย โดยเฉพาะรูปวงกลม นะ เพราะนั้นก็ไปหาให้ถูกกันแล้วกัน จะหน้าตัดเสาไปรูปยังไงก็แล้วแต่ ต่อมาหา inertia inertia ของเรานะครับ เราเขียน NA แกน y กับ NA แกน x นะถ้าเราหา NA แกน x ก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยรอบแนวแกน x ก็เป็น Ix Ix ก็ต้องเท่ากับ I อะไร Iy เพราะว่ามันสมดุลมันสมมาตรในข้อนี้ ถ้าเกิดหน้าตัดแปลกๆนะครับเช่นเป็นหน้าตัดแบบนี้ เราก็มี NA แกน x NA แกน y เราหาโมเมนต์ความเฉื่อยรอบแนวแกน x ก็ได้คำตอบหนึ่ง โมเมนต์ความเฉื่อยรอบแนวแกน y ก็ต้องได้อีกคำตอบหนึ่ง แล้วเอา ix กับ iy ที่ได้สองคำตอบเนี่ย ยกตัวอย่างให้ฟังเป็นคร่าวๆแบบตัวอย่างนี้นะ ให้เอาค่าน้อยไปคำนวณต่อ เพราะฉะนั้นต้องไปดูหนังสือเยอะๆนะข้อนี้ทำไม ix กับ iy มันเท่ากันเพราะหน้าตัดมันสมดุลมันสมมาตร ค่ามันเลยเท่ากัน แต่ถ้าเป็นหน้าตัดผสมแบบนี้ นะ y bar ได้ na แกน x x bar ได้ na แกน y จะหาเมื่อความเฉื่อยรอบแนวแกน x ทำไงรอบแนวแกน y ทำไง พอได้ ix กับ iy มาแล้วให้เอาค่าน้อย ไปคำนวณหาน้ำหนักวัตถุวิกฤตต่อไปอะไรแบบเนี้ย ต้องมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมเยอะๆไปดูทฤษฎีด้วยถ้าจะหวังจะเอาข้อนี้นะครับ อ้าวเท่ากันนะ แต่นี้ เมื่อมันเท่ากันเนี่ย แล้วมีอยู่รูปเดียวด้วย อันนี้คือ inertia สูตรสำเร็จเลย กลมกวง กลมกวงนะครับ ที่กำลังทำคือตรงนี้นะกำลังทำตรงนี้พวกนี้ สูตรมันคือพายส่วนด้วย64ถ้ากลมตามมันถ้าจำได้เมื่อกี้นี้พายดีกำลัง4ส่วน64ถ้ากลมกวงก็แค่เอาเส้นผ่าศูนย์กลางนอกยกกำลัง4ลบเส้นผ่าศูนย์กลางในยกกำลัง4เส้นผ่าศูนย์กลางนอกยกกำลัง4คือ 0.1 ยกกำลัง4ลบด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางในคือ 0.08 ยกกำลัง4ไปกดคิดเลขให้ดีๆส่วนอันนี้คือพจน์ย้ายแกน รูปนี้ต้องย้ายแกนไหม มีระยะดีไหม ไม่มีเพราะ NA แกน x มันทับที่ศูนย์ถ่วงของรูปแล้วจริงป่ะ ทับที่เซนทรอยแล้วแกน y เช่นเดียวกันไม่ต้องย้ายแกนเพราะนั้นพจน์ย้ายแกนไม่มี มีแค่ inertia ตัวมันเองหน้าตัดกลมกวง นะครับหน้าตัดกลมกวง นะครับ นะอันนี้ต้องเขียนสูตรนี่หว่าเอาใหม่นะตรงนี้ ขอเขียนสูตรทีนะเนี่ยพาย d กำลัง4ลบด้วย d กำลัง4นะแล้วค่อยแทนค่า อาจารย์ทำเส้นป่าไว้ยังไม่เข้าใจเส้นป่าตัวเองเลยนะช่องว่างตัวเองเลย นี่แทนค่า อันนี้เป็นสีไว้แทนค่านะ 0.10 เมตรกำลัง4ลบ 0.08 เมตรกำลัง4อาจารย์พยายามเขียนสูตรให้ดูก่อน พอตรงนี้เสร็จแล้วก็คิดเลขมา ได้ 2.90 คูณ 10 ยกกำลังลบ6 inertia กลมกวงเป็นเมตรกำลัง4โอเคไหมครับ พอได้มาเรียบร้อยแล้ว ให้มาแทนค่า ลงในสูตรน้ำหนักบรรทุกวิกฤต ตัวนี้ พายกำลังสอง EI ส่วนด้วย KL ยกกำลังสอง K คูณ L แล้วค่อยยกกำลังสองข้างนอกนะกดให้ถูก นะครับ I ตัวนี้ให้จำไว้ เป็นค่าน้อยเสมอ ข้อนี้ Ix กับ Iy มันเท่ากันใช่ไหม ถ้าหน้าตัดแปลกๆหน้าตัดผสมเนี่ยให้ทำหาทั้ง Ix และ Iy แล้วเอาตัวน้อยมาแทนค่า จำไว้นะ ลุยแทนค่าพายกำลังสอง โมดูลัสยืดหยุ่นของวัสดุเหล็ก ปรุงมาแล้ว205คูณ10กำลัง6 inertia มันเท่ากันเนาะ Ix กับ Iy ค่าน้อยของมันก็ต้องเป็น 2.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ6เมตรกำลัง4 K ยึดแน่นข้างบนยึดหมุน K 0.7 K คูณ L นะ 0.7 คูณด้วยความยาวทั้งหมดหรือความยาวเดิม1 จุดเท่าไหร่ 1.8 แล้วยกกำลังสองข้างนอก ผิดเยอะมากเรื่องยกกำลังอะไรพวกนี้ลืมยกบ้าง ยกผิดที่บ้าง นะครับ คิดเรื่องว่า จะได้ 3695.82 .82 น้ำหนักบรรทุกวิกฤตหรือแรงวิกฤต เพราะนั้นหน่วยต้องเป็นกิโลนิวตันยังไม่ใช่ความเค้นหรือหน่วยแรง นี่คือคำตอบแรก ที่โจทย์สั่งให้หา ดูที่โจทย์นะครับ ให้หาน้ำหนักบรรทุกวิกฤตหรือแรงวิกฤต ได้คำตอบมาแล้ว พอได้แรงวิกฤตออกมาแล้ว ก็นำมาหาค่าความเค้นวิกฤต หรือหน่วยแรงวิกฤตที่เกิดขึ้นของเสาต้นนี้ ว่ามันเกิดขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ก็เอาแรงมา ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดกลมกลวงที่หาไว้นี่ครับ 2.83 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ตารางเมตร เศษหารส่วนกดออกมา PCR ส่วนด้วย A จะได้เลขเยอะเลยเป็นหมื่น 13059 นะครับ 43.46 แต่เขาสั่งให้ตอบเป็นเมกะปาสคาลดูที่โจทย์ เมกะปาสคาล ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบได้ไหม 1.3 เท่าไหร่ดีปัดเลขดี 31 เข้าใจนะ 1.31 เมกะปาสคาล อันนี้คือคำตอบที่โจทย์ต้องการเป็นคำตอบที่2หน่วยแรงวิกฤตที่เกิดขึ้น นะครับ อันนี้ใช่เมกะปาสคาลไหมเอ่ยอาจารย์รู้สึกจะพูดผิดแล้ว ถ้าเดินขึ้นไป3เป็นเมกะถูกต้องไหม อันนี้เราเดินขึ้นไปตั้งเท่าไหร่6ตำแหน่ง เท่าตำแหน่งต้องแก้เป็นอะไรครับ จิกะปาสคาล จิกะปาสคาล นะเพื่อจะไปสอดคล้องกับ stress Y มันจะนะครับ หน่วยแรงวิกฤตสรุปนะครับ 1.31 จิกะปาสคาล เขาสั่งว่าให้ไปเปรียบเทียบกับหน่วยแรงคลากด้วย stress Y หน่วยแรงคลากอาจารย์ปรับโจทย์เป็นเท่าไหร่ครับ3อะไรครับ จิกะปาสคาล 3จิกะปาสคาล 1.31 น้อยกว่าหรือมากกว่า3ครับ น้อยกว่า น้อยกว่า ถ้าน้อยกว่าก็เขียนว่าโอเคปิดท้ายไปเลยครับ อย่างนี้หน่วยแรงวิกฤตที่เกิดขึ้น น้อยกว่าหน่วยแรงคลากที่เหล็กรับได้ เพราะนั้นเสาต้นนี้รับหนักได้ปลอดภัยแน่นอน ไม่เกิดการวิบัติ นะครับเพราะว่าที่เกิดขึ้นสูงสุดหรือว่าวิกฤตเนี่ยระดับน้ำท่วมวิกฤตอย่างเงี้ยวิกฤตแล้วน้ำจะท่วมแล้ว นะวิกฤตมากๆนะครับถ้าที่เกิดขึ้นสูงสุดหรือที่วิกฤตเนี่ยมันน้อยกว่าที่ยอมให้ในที่นี้คือหน่วยแรงคลากของเหล็ก ก็แสดงว่าไม่เกิดการวิบัติ รับหนักได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนก็อยู่ราวๆนี้ แต่เราต้องระวังเรื่องหน้าตัดเสาให้ดี นะครับข้อนี้มันสมมาตรสมดุลหมดเลย Ix เท่ากับ Iy ถ้าเป็นหน้าตัดผสมเป็นตัว T เป็นตัว L อะไรแบบนี้ครับ ต้องหา inertia ให้มันถูก Ix กับ Iy แล้วก็ไปจดจำเรื่องรูปแบบการยึดปลายเสามาด้วย นะครับประมาณ 4-5 แบบ ยึดแน่น2ปลาย K เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น ยึดหมุน2ปลาย K เท่ากับ1อย่างนี้เป็นต้น ต้องไปดูค่าสัมประสิทธิ์การยึดของเสาด้วยนะครับ มันไม่ยากจนเกินไปนะครับเราต้องพยายามหน่อย